วันนี้ จะมาสาธิตวิธีการใส่ตาไก่ วิธีบ้านๆนะฮะ ก็คือ ปกติจะมีการเอาไอ้นี่ยัดเข้าไปด้วยมือเปล่า บางคนก็มีอุปกรณ์ แต่ว่าของผม ก็คือใช้ตัวนี้นะฮะ นี่อย่างนี้เอาเสียบใส่นี่ แล้วก็ หมุนหน่อยนึง แล้วก็หาระยะโฟกัส แล้วก็ค่อยๆถอดเอานี้กดไว้นิดนึง อยู่ละ อีกอันหนึ่งนะฮะ เข้าหมุน แล้วก็ กดแล้วก็ดึง เสียบ หมุน อย่ายัดเข้าไปทีเดียวนะฮะมันจะไม่แน่น ถ้ามันไม่สวยก็จัดให้มันดีหน่อย แล้วค่อยใส่ลวด นี่นะฮะ อยู่ละ นี่นะ เป็นไงฮะ สวยไหมฮะ นี่ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง สำหรับดอกที่ใช้จะเป็นดอกประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็น่าจะประมาณ4มิล หรือ4มิลครึ่ง และไอตัวตาไก่นี้มันจะรอบวงข้างนอกของมันก็ประมาณ5มิลนะฮะ ถ้าเอาดอกเจาะ5มิลมาเจาะ ดอกเจาะ5มิลมาเจาะมันก็จะหลวม มันต้องใช้ดอกเจาะ4มิลหรือ4มิลครึ่ง มันจะเข้าได้แน่นพอดี นี่นะฮะ เอาสวม ใส่อย่างนี้ สวมใส่อย่างนี้ ขอไปภาพไม่ค่อยชัด แล้วก็ เสียบแล้วก็หมุนเข้าไป บางคนจะเหลาไม้เหลาอะไรก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมใช้แบบนี้ดีกว่า ง่ายดี ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ